สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซลอิงนะครับ วันนี้เซลอิงจะมาพาชมสี่ประตูยกสูงเกรด mid นะครับ เกียร์ธรรมดา ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ คันนี้เป็นรถของลูกค้านะครับ รอส่งมอบ คันนี้ของแถมพื้นฐานครบคันครับ ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มพรมพยางกรอบป้ายกระบะ liner คิ้วกันสาด คันนี้พิเศษหน่อยนะครับ ลูกค้า request อยากได้ roll bar พร้อมกับสติ๊กเกอร์ Rocco อยากได้แบบไหนสั่งได้ครับ ครบจบที่เซลอิง โปรโมชั่นตอนนี้มีทั้งดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และโปรโมชั่นรับรถจบที่ แปดร้อย บาทครับ โปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพียงลูกค้าดาวน์เริ่มต้นที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นผ่อน สี่ ปี ห้า ปี หก ปี เจ็ด ปี ก็รับไปเลยนะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือถ้าเป็นโปรโมชั่นรับรถจบที่ แปดร้อย บาท เงื่อนไขง่ายมากเลย เพียงลูกค้าเป็นพนักงานประจำหรือครอบครองรถเก่ารุ่นใดก็ได้เกิน สอง ปี ก็มีสิทธิ์ใช้โปรโมชั่นรับรถจบที่ แปดร้อย บาทได้เลยครับ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ทักไลน์มาได้เลยนะครับ หรือท่านใดต้องการใช้รถด่วน โทรหาผมได้โดยตรงเลยครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับโปรโมชั่นดีๆ บ๊ายบาย